Attention! Hey boy. Okay. You on my level then shoot. I'm getting tired. 똑같은 질투. 떠나.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาอยู่กับนุชเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่สาขา สอง อีกเช่นเคยเลยนะคะ วันนี้นะคะนุชจะพามาตอกย้ำนะคะ ความสวยของเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเลยนะคะ มาพร้อม Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสน นะคะ สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้เลยสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจอยู่ก็ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะ ยิ่งกว่านั้นเลย คันนี้วิ่งใช้งานเพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลนะคะ ถือว่าวิ่งใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ และตัวนี้ก็ได้เป็นตัว Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ ดีไซน์ออกมานะคะ แบบใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ คันนี้เนาะ ใครสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามนุชเข้ามาได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมนะคะ ดีไซน์ใหม่ของเขานะคะ ทั้งไฟหรือว่าเป็นตัวกระจังหน้า ก็ดีไซน์ออกมาใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ สวยๆนะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้าร้อย ซีซี นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ อัตราสิ้นเปลืองของรถคันนี้นะคะ อยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะคะ ถือว่า ประหยัดในการวิ่งใช้งานในเมืองเลยนะคะ รองรับ อี แปดสิบ ได้ด้วยนะคะ ตัวนี้อ่ะใครสนใจก็รีบติดต่อกันเข้ามาไว้ได้นะคะ คันนี้นะคะเครดิตดีนะคะ สามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินในการออกรถเลยนะคะ แม้แต่บาทเดียวนะคะ ตอนนี้ปีโปรโมชั่นขับฟรี เก้าสิบ วันจากทางเต็นท์เราด้วยนะคะ ใครสนใจอย่ารอช้านะคะ หารถกลับบ้านช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็ไม่ควรพลาดเป็นคันนี้เลยนะ Honda City หนึ่งจุดห้า เอส นะ ปี สองพันสิบเจ็ด สวยๆ เลขไมล์ก็วิ่งใช้งานเพียงแค่ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมารับชมรายละเอียดรอบคันนะคะ เจ้ากับตัว Honda City คันนี้กันเลยนะคะว่า คันนี้นะคะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ มีออปชันอะไรบ้างสำหรับตัวรอบรถแล้วก็ภายในตัวรถของเขานะคะอ่ะเรามาที่ตัวด้านหน้าตัวกระจังหน้ากันก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าจะได้มาพร้อมกระจังมากระจังหน้าแบบใหม่นะคะ เป็นเอ่อ เป็นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ใหญ่แบบนี้นะคะ มีรอยเอ่อ ตัดมุมลงมาให้ตรงนี้สวยๆเลยนะคะ มาพร้อมตาสัญลักษณ์เป็นตา Honda นะคะ เป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะได้เป็นแบบกันชนใหม่ด้วยสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะคะ ลูกค้ามาพร้อมไฟ Daytime นะคะ ให้ด้วยนะคะ สวยๆเลย มาพร้อมตัวนะคะ ตัวนี้จะเป็น แกรนิตให้นะคะ เป็นสีดำนะคะ ด้านหน้าตัวรถทั้งสองข้างเลยนั่นเองนะคะ นี่นะคะ ก็ถือว่ามาตอกย้ำความสวยของคันนี้ละกันเนาะว่าก็สวยนะคะ คันนี้เลขไมล์ก็แค่ แปดหมื่น ไอ้ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้นเลยนะคะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าวิ่งใช้งานน้อยมากกันเลยทีเดียวนะคะอ่ะเรามาในส่วนตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเริ่มต้นนะคะ จะได้เป็นล้อนะคะ เป็นแม็กกระทะของเขาเลยนะคะ เป็นแม็กตัวกระทะ มาพร้อมยางนะคะ ยางปีปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นเลยนะคะอ่ะได้ยางปีใหม่กันไปด้วยนะ แล้วก็มาให้ดูนะคะ รอยน็อตข้างตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่มีรอยแกะเลยนะคะ เดิมๆหมดเลยนะคะ ทั้งคัน นี่นะคะ มาในส่วนตัวกระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นสีเอ่อกระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับสีรถนะคะ ลูกค้าอ่ะแล้วก็ด้านข้างตัวรถก็ถือว่า ไม่มีรอยขีดขูดเลยนะคะ การใช้งานหนักไม่มีนะคะ แล้วก็รอยเว้านะคะ ก็เป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะจะมาเป็นตัว เอ่อตัวเปิดประตูเป็นสีเดียวกับสีรถเช่นเดียวกันค่ะ นี่เลยสวยๆนะคะ แมทนะคะเหมือนเดิม แมทได้เป็นแมทกระทะทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ยางปียี่สิบเอ็ดทั้งสี่เส้นนั่นเองนะคะ แล้วก็มาด้านหลังตัวรถนะคะ ตัวนี้เขาจะไม่ได้ไม่ได้ดีไซน์อะไรมากนะคะ ลูกค้าไม่ได้แบบด้านหลังตัวรถก็แค่มีแค่เว้าตรงหลอดไฟตรงนี้มานิดหน่อยนะคะ ก็คือดีไซน์ของ เดิมๆนะคะ ก็จะเป็นเดิมเหมือนปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัวปี สองพันสิบเจ็ด ไม่ได้ดีไซน์ด้านหลังออกมาให้เยอะนะคะ ก็จะ เหมือนปี สองพันสิบสาม นะคะ แค่มี เล็กน้อยนะคะ ก็คือตรงไฟมีเว้าลงมาให้นิดหน่อยนะคะ แล้วก็มากันชนด้านหลังนะคะ ก็มาแบบใหม่ ให้แบบนี้เลยเนาะ อ่ะจะเป็นแบบรังผึ้งสีดำสวยๆนะคะ อ่ะนี่เลย คันนี้ก็ตั้งอยู่ที่นะคะ เพชรยนต์สำนักงานสาขาสองของเรานะคะ ใครอยากดูรถจริงก็ติดต่อนุชเข้ามาไว้ได้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปรับชมภายในตัวรถกันนะคะ ว่าคันนี้จะมีออปชันอะไรนะคะ ภายในตัวรถเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ มาในส่วนภายในตัวรถนะคะ ก็เป็นสีนะคะ ยอดนิยมเลยนะคะ เป็นสีโทนดำนะคะ ยอดนิยมในตัวเอ่อในตัว Honda City นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเริ่มต้นจะได้เป็นเบาะผ้ามานะคะ ก็คือเบาะผ้าสวยๆเลยนะคะ ยังใหม่นะคะ ทั้งคันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในรายละเอียดด้านหน้ารถกันเนาะมา อึ๊บอืม เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวเอากุญแจ อ่ะเดี๋ยวให้ดูกัน นะคะว่า อ่ะ ก็ด้านนี้เอ่อด้านในตัวรถนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ตัวนี้ก็ ดีไซน์ออกมาเรียบ
เพื่อในการเล่น
เรียบง่ายนั่นเองนะคะ ก็จะไม่มีอะไรที่แบบ เรียบหรูมากนะคะ ก็เรียบเรียบเรียบง่าย ๆนะคะ ตัวนี้เนาะอ่ะเรามาสตาร์ทรถกันเลยนะคะ อ่ะสำหรับด้านหน้าตัวรถนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็จะมาตัวมาพร้อมตัวม่านวัดนะคะสามช่องนะคะสามวงแบบนี้เลยนะคะ สำหรับด้านเอ่อด้านวงตรงกลางนะคะ จะเป็น ตัวนี้นะคะ ตรงกลางจะเป็นความเร็วนะคะ แล้วก็ด้านซ้ายมือนะคะ ด้านซ้ายมือจะเป็นรอบเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านขวาจะเป็นพวกน้ำมันนะคะ อ่าสวยๆแล้วก็มาในส่วนเรื่องของตัวพวงมาลัยคันนี้ก็เรียบๆค่ะ ไม่มีลูกเล่นอะไรให้ดูเยอะนะคะ เรียบหรูนะคะ ถือว่าสวยๆเลยคันนี้เนาะ แล้วก็มาในส่วนเรื่องของคอนโซลหน้านะคะ ก็ไม่ได้มี อะไรมากเลยนะคะ คันนี้ก็ถือว่าดีไซน์ออกมาภายในเรียบๆนะคะ เรียบๆง่ายๆนั่นเองเนาะ มาแล้วก็มีตัววิทยุนะคะ ต่อเชื่อมต่อกับบลูทูธได้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมตัวนะคะ เปิดแอร์นะคะ เป็นแบบออโต้ให้เช่นเดียวกันนะคะ มาในตัวข้างล่างนะคะ ตัวนี้ก็ นี่เลยนะ มีตัว เอ่อเสียบอะไรนะควันบุหรี่อะไรตรงนี้ให้ด้วยนะสำหรับตัวนี้เนาะ ไวออเลตนั่นเองนะคะ ลูกค้ามีให้ช่องหนึ่งนะแล้วก็มาในส่วนเรื่องของที่วางแก้วนะคะ ก็จะมีให้สองช่องด้านกลางตรงนี้เลยนะคะ สวยๆเลย คันนี้ก็ถือว่าสวยมากเลยนะเอาจริงก็ โอเคนะถือว่าด้านในดีไซน์ออกมาเรียบๆง่ายๆแต่ก็ไม่ ไม่ไม่แย่นะคะตัวตัวเริ่มต้นของเขานะก็ถือว่าน่าใช้งานเลยทีเดียวเนาะ แล้วก็มาในส่วนเรื่องของนะคะตัวนี้นะ ด้านข้างนะคะจะได้ที่เปิดประตูนะคะแบบออโต้ให้ด้วยนะคะลูกค้าคันนี้ก็ นี่เลยนะสำหรับด้านในตัวรถนะคะคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะ ใครสนใจนะคะก็ติดต่อมาได้เลยเนาะคันนี้จะได้เป็นถุงลมนิรภัยนะคะสองคู่สองคู่เลยนะคะจะอยู่ในด้านหน้านะคะของคนขับคนหนึ่งแล้วก็ของคนนั่งอีก อันหนึ่งเนาะก็ประมาณนี้นะคะ นี่เลยเครดิตดีนะสามารถจัดยอดได้เต็มเลยคันนี้ผ่อนอยู่เดือนละ แปดพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะลูกค้าถือว่า ผ่อนน้อยนะผ่อนแบบสบายนะคะฟรีดาวกันไปด้วยเนาะนี่เลยให้ดูรอบๆคันนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนเรื่องของด้านหลังตัวรถกันดีกว่าเนาะว่าคันนี้นะ จะ กว้างไหมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ มาในส่วนเรื่องของเบาะด้านหลังนะคะอย่างที่แจ้งเลยคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะคะจะได้เป็นเบาะผ้าทั้งหมดนะคะด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าใหม่ๆนุ่มๆเลยนะก็ถือว่ากว้างมากๆเลยนะนั่งแบบสบายๆนั่งได้ สามถึงสี่ ท่านเช่นเดียวกันนะคะคันนี้ไม่มีอะไรมากนะด้านในตัวรถเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะก็ให้ดูกันเลยเนาะสำหรับตัวด้านข้างรถนะคะให้เห็นกันเลยเนาะว่าอ่ะนี่ เดิมๆหมดเลยนะคะเม็ดองเม็ดอาร์ตนะคะอยู่ตรงนี้ก็ให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะว่ารถคันนี้เดิมนะคะไม่มีชนหนักไม่มีจมน้ำแน่นอนนะคะ นี่เลยนะคะน็อตเนิร์ดไม่มีหมุนออกไปไหนเลยนะคะเป็นเดิมๆทั้งคันเลยนะคะอ่ะสวยงามนะคะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนเรื่องของที่เก็บสัมภาระกันบ้าง อ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราไปเปิดก่อน อย่าลืมนะคะใครสนใจคันนี้ก็ติดต่อสอบถามนุชเข้ามาไว้ได้เลยนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างนั่นเองนะคะ มาในส่วนเรื่องของที่เก็บสัมภาระคันนี้ก็ถือว่านะคะกว้างมากเลยนะคะไม่ว่าจะออกต่างจังหวัดก็เก็บข้าวของได้เยอะมากเช่นเดียวกันนะคะ เหมาะกับการที่จะหารถกลับบ้านช่วงเทศกาลช่วงนี้เลยนะคะลูกค้านี่นะคะก็คือพร้อมใช้งาน เนาะกว้างมากๆเลยแม่ลงแม่แรงนะคะก็เดิมๆทั้งคันหมดเลยเนาะสวยๆนะคะ อ่ะใครสนใจตัวนี้ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะคะตามเบอร์โทรด้านล่างนะคะวันนี้ก็พามาตอกย้ำความสวยของเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า เอส คันนี้เลยนะ นี่นะคะตัวนี้จะเป็นตัว เริ่มต้นนะคะได้เป็น Minor Change แล้วเรียบร้อยมาพร้อมดีไซน์ดีไซน์นะคะด้านด้านหน้าออกมาให้ทั้งหมดเลยนะคะสวยๆนะคะคันนี้ก็จะมาพร้อมเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะคะ เอ่ออัตราการสิ้นเปลืองของเขาจะอยู่ที่ สิบสามถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะคะ ก็ถือว่า เหมาะกับการวิ่งในเมืองนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ รองรับ อี แปดห้า ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดน้ำมันไปอีกนะคะ เพื่อเป็นการเอ่อลดภาระนะคะที่เราต้องใช้นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคันนี้ใครสนใจนะคะ ก็รีบติดต่อเข้ามาตามเบอร์โทรด้านล่างเลยนะคะ คันนี้สามารถจัดยอดได้เต็มเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะ สำหรับวันนี้นะคะนุชก็จบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่พลาดชมในการรับชมรถเข้าใหม่ของเต็นท์นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ